วันนี้ก็เป็นวันพระนะโยม ถือว่า <coughs> ใกล้งานแล้ว ใกล้งาน อีกงานหนึ่ง ที่ วัดเขาแผงม้าไม่เคยจัดเลยโยม คือการสมโภช พระพุทธรูป จะเป็นพุทธรูปหยกก็ตาม หรือพระพุทธรูปในศาลาก็คือ หินเขียวจาก อินเดียก็ตาม หรือพระที่ตั้งที่อุโบสถ ตามกุฏิอาตมา หรือใน เจดีย์นะในเจดีย์ชั้นพิพิธภัณฑ์ พระพุทธรูป ถือว่ามีการฉลองทั้งหมดเลยครับ พระในวัด พุทธรูป ภายในวัดเขาแผงม้า มีการสมโภชหมด ก็คือมีความ ปลื้มปิติยินดี ที่ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ทุกคนนะโยม ที่ได้ร่วมกันสร้างนะ จะหยอดตู้ใน เซฟกระดามในที่ไหนก็ตาม จะทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าที่ผ่านมาแล้วก็ตาม <coughs> บางส่วนเนี่ย ก็ถือว่า ได้สร้างพุทธรูป เป็นรูปเหมือนแทนพระพุทธเจ้า โอกาสที่จะสร้างพุทธรูปเนี่ย ที่เป็นรูปเหมือนแทน พระพุทธเจ้านี่ก็ยากนะโยม ถ้าไม่มีวัดวาอาราม ที่เราสร้างนะก็ยาก บางวัด จะหาพุทธรูปก็ยากยาก ที่อยู่ในทุรกันดารห่างไกล บางวัดก็ มีมากมายมหาศาล ก็แล้วแต่บุญบารมีวาสนาบารมีของเจ้าอาวาสแต่ละองค์ไม่เท่ากัน วัดก็เปรียบเหมือน ญาติโยมสถานะทางสังคมของญาติโยม จริงๆแล้วมันก็แบ่งกัน ตามทานบารมีสมมติว่าคนรากหญ้า ที่เราเรียกว่าคนไม่เพียงพอในการหาปัจจัยสี่ ก็จะมี3ระดับ <coughs> ต่ำสุดแรงแค้นมาก แรงแค้นมาก ระดับกลาง แรงแค้นพอปานกลางพอมีมื้อกินมื้ออดมั่งได้มั่ง แรงแค้นน้อยที่สุด ก็ถือว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนี่เฉย ไม่มีอะไรเป็นสมบัติ ของตนเองเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถและนะทุกอย่างไม่มีหมดทุกอย่างไม่มี ระดับกลางก็แบ่งเป็น3กลางแบบต่ำสุด ก็กระท่อนกระแท่นไป หยิบยืมมั่งอะไรมั่ง หาเช้ากินค่ำไป พอมีที่บ้านชงบ้านเช่าให้อยู่ มีรถก็รถเก่าๆมีอะไรก็ <coughs> ทุกอย่างก็ ยังไม่สมบูรณ์ ระดับกลางแบบกลาง ก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็ลดสภาพก็ดีขึ้นมาทุกอย่างบ้านช่องก็ดีขึ้นมาหน่อยสภาพแวดล้อมการเป็นอยู่ปัจจัยสี่ก็ดีขึ้นมาระดับปานกลาง ระดับปานกลางที่ดีที่สุด ก็ถือว่าอันนี้ก็ยังไม่ขัดสนละ พอได้แต่ว่าไม่เหลือเฟือ ไม่สามารถที่ไปช่วยบุคคลอื่นได้ ช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยบุคคลอื่นได้นิดๆหน่อยๆเท่าที่ทำได้ ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน เท่าไหร่ แต่นี่ระดับ สูงนะระดับที่ สูงคือเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีแล้วก็เศรษฐีระดับล่าง มันก็มีทั้ง3ระดับนิยม ตามสถานะ คือแบ่งกันแล้วคือ9 สถานะความเป็นอยู่ ของสัตว์โลก ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดๆก็ตาม ทานและบารมีมันไม่ได้แบ่ง ว่าศาสนาท่านทำทานได้มากทำทานได้น้อยอะไรก็ไม่ ทานบารมีก็คือเสมอเหมือนกันหมด เท่ากันหมด ทำทานบารมี อยู่ที่เจตนาของตัวผู้ทำแล้วก็ทายทาน ของผู้ทำ แล้วก็คนที่รับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วสถานะที่เราได้กันมาเนี่ยมันไม่ได้กันมา แบบง่ายๆถึงบางคนได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียรถามต่อไปว่า ไอ้ความขยันหมั่นเพียรได้มาจากไหน เราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะเราเป็นเอง ไอ้ปัญญาน่ะเราได้มาจากไหน บางคนขยันหมั่นเพียรเหมือนเรานั้นมากกับเรายัง ไม่สามารถที่จะมีทรัพย์ได้นะโยม ไม่ได้ คนไม่มีปัญญามากทำไม ก็ยังหาทรัพย์ได้ไม่ มากไม่มาก เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่วาสนาบารมีนี่แหละ เป็นตัวที่สำคัญมากของเก่า ที่สะสมไว้ในชาติปางก่อนที่เราสะสมไว้นี่แหละ ส่งผลมาเนี่ย อะไรดูมันง่ายไปหมดในชีวิตเนี่ยถ้าคนไหนทำทานบารมีไว้เยอะๆนะ คนนั้นโอ้ เกิดชาติหน้าฉันใดเนี่ย จะประกอบสัมมาอาชีพก็ตามจะมีคู่ครองก็ตามจะภาวนาก็ตามจะอะไรมันง่ายไปหมดเลยโยม เพราะว่าทานมันเกื้อหนุนโยม นะทานมันเกื้อหนุนให้เรามีโอกาสได้ทำอะไรที่มัน มากขึ้นมากขึ้นสูงขึ้น เมื่อวานก่อนญาติ โยมสมศักดิ์นะ คนที่สมศักดิ์ ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ได้ <coughs> มาเยี่ยม มาดูศาลามาดูรูปบรรพบุรุษเขามาดูอะไร แล้วก็ ขอโอกาสอาตมาว่าอยากไปดูกุฏิพยาบาลที่สร้างไว้ที่มีรูปในพลสมศักดิ์ติดกับหมอวิเวียนนะปกติอาตมาก็ไม่ได้ให้ใครเข้าไปดูนะ มันกุฏิลึกโยมส่วนตัว มันเข้าไปมันอันตรายคำว่าอันตรายเนี่ยต่อพรหมจรรย์เดี๋ยวสื่ออะไร ไปเห็นภาพไม่ดีหมายว่าพระอยู่กับผู้หญิงอยู่กันมันก็วุ่นวี่วุ่นวายอาตมาก็เลย ไม่ค่อยไปรับห้ามรับแขกที่กุฏิที่มีที่มุงที่บังที่ลึกลับในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นรับที่ศาลารับที่อะไรระเบียงกุฏิที่ มีระเบียงที่เรียกว่า ไม่เป็นที่ระโหฐานนะตรงนี้ที่มันเรียกว่าที่ส่วนรวมนะ คนเห็นได้ แต่นี่เป็นญาติเขาก็โอเคเข้ามากันหลายคนด้วยมีผู้ชายมีผู้หญิง เขาถามว่า คนที่สมศักดิ์เนี่ยทำบุญทำทานอะไรมั่งขนาดเป็นญาติพี่น้องยัง ไม่ค่อยรู้กันเลยนะโยม บอกว่าโยม เอ่ยมาสิว่าอะไรมาที่โยมสมศักดิ์หมอวิเวียนไม่ได้ทำทานเนี่ยทาน โยมเอ่ยมาเลยชนิดไหน ทำหมดโยม ทำหมดไม่โรงพยาบาลสถานการศึกษาทุกอย่างวัดวาอารามทุกอย่างทุกชนิด ทำหมดโยม ซื้อถั่วดึงซื้อที่ดินสร้างศาลาสร้างพระสร้างที่โอ้เมตมาบอกพูดไปคงไม่หมดแล้วโยมตั้งมูลนิธิ เยอะแยะไปหมด เขาเรียกว่าทำมหาศาลเนี่ยทำแบบมหาศาล ทำมากจนไม่สามารถที่จะ จดจำสิ่งที่ ทั้งสองท่านนี้ได้ทำไว้นะบอกไม่หมดเลยโยม มันเยอะมาก เยอะมาก ทำอะไรลงรายเดือนอีกโอ้ย โอ้ยไม่ให้ครูบาอาจารย์เดือนละหมื่นบ้าง20,000บ้างวัดนู่นวัดนี้ ทุกเดือนทุกเดือน นี่แหละทานบารมีโยม ที่บุคคลทำแล้วเนี่ยมันก็ เป็นที่พึ่งของเราจริงๆอย่างที่พวกเราอยู่กันดีกินดีสบายดีกับของเก่าด้วยของใหม่ด้วย ส่งเสริมซึ่งกันและกันถ้าไม่มีนะโยมยาก ยากมากทุกอย่างมันจะแล้งแค้นไปหมดเลย พระภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกันโยมวัดวาอารามต่างๆก็แล้วแต่ทานบารมี ทำมาไม่เท่ากันเหมือนญาติโยมเหมือนกัน เหมือนญาติโยมเหมือนกัน ถ้าวันไหนครูบาอาจารย์โอ้โห หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโรนะหลวงปู่นะหลวงปู่ ธรรมรณภาพแล้วท่านเป็นพระพรหม สมาไปกราบท่านตั้งแต่ อาตมาภาษาแรกๆเนี่ย อาตมาว่าไม่ต่ำกว่า35 ปีนะครับ ไม่ต่ำ ไปกราบท่านที่กุฏิท่านก็เมตตารับนะคุย ท่านเป็นพระมหาเถระที่ทำทานบารมีเก่งมาก ท่านบอกว่าถ้าเหล่าเทพเทวดา อนุโมทนาและช่วยเมื่อไหร่เนี่ย อะไรก็ง่ายไปหมด ท่านบอกอะไรก็ง่ายไปหมด แต่ถ้าเราทำเองนะด้วยบารมีของเราเพียวๆนะมัน โหยากแต่ถ้าเราไม่มีบารมีเทวดาก็ไม่ช่วยนะ สำคัญว่าเราต้องมีบารมี ทานบารมีจนว่าเทวดาเนี่ยอยากจะได้บุญบารมีด้วยก็ช่วยส่งเสริมอีกหลายชั้นครูบาอาจารย์เยอะแยะไปหมด ที่เป็นพระมหาเถระเป็นพระปฏิบัติปฏิบัติชอบ ที่ท่านก็แอบช่วยโดยบางทีบางองค์ก็ไม่รู้นะไม่รู้ลักษณะนั้นท่านแอบช่วย มานานมากแล้ว เราก็นึกว่าบารมีของเราเองนะ จริงๆเราบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราทำมาใน พระรัตนตรัยนี่แหละ อันนี้สำคัญมากเลย ถ้าเราไม่ได้สะสมไว้เนี่ย โยมจะอยากจะได้อะไรสักอย่างเนี่ย ทำไมบารมีไม่ถึงเนี่ยไม่ได้ครอบครองโยม ถึงได้ครอบครองมาบางทีก็แวบเดียว วันคนถูกหวยรวยลอตเตอรี่มาโอ้โยม สังเกตดูมหาเศรษฐีไม่เห็นประกาศว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลย แต่มาก็เคยไม่เคยได้ข่าวหรือเขาไม่บอกก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็อาจจะอีกกรณีนึงแต่อาตมารู้อยู่คนหนึ่ง ตอนอาตมายังไม่ได้บวช เป็นภรรยาในอำเภอท่าเรือโยม เขามีร้านขายของ ขายเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า แต่ค้าขายดีมาก ขายเก่ง ถูกรางวัลที่สอง เขาก็เอาเงินตัวนั้นมาลงทุนเพิ่มขยายธุรกิจ มั่นคงมากเลย ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะระดับติดระดับอำเภอนั้นเลย อีกคนหนึ่งที่ได้เงินลาภลอยมานี่นะ โชคลาภ เอามาลงทุน บางคนก็ได้โชคลาภมาเนี่ย เพื่อมาดำรงชีวิตมาใช้หนี้ใช้ซื้อบ้านซื้อนู่นซื้อนี้ซื้อนั้น ก็หมดไป มันก็ต่างกันเห็นไหม ต่างกันด้วยวาสนาบารมีว่าคนจะใช้เงินเนี่ย จะใช้เงินเป็นไม่เป็นเนี่ยมันก็อยู่ที่บุญวาสนาบารมีด้วยโยม ถ้าใช้แบบตนีทีเหนียวมากเลยเนี่ย อาตมาเทียบว่าเหมือนเท่ากับคนที่จนคนจนอยู่ คนไม่มี เหมือนของใช้เหมือนกัน ของอาตมามีความรู้สึกว่ามันเยอะเยอะก็ถวายคนอื่นเข้าไปถวายวัดนู้นวัดนี้ไปอะไรไปก็เสียสละไป ถ้ามีแล้ว มีกระติกน้ำร้อนเนี่ยเราใบเดียวก็พอโยมต้องถวายคนนี้ถวายแต่มันก็ถวายต่อไป ไม่ถวายวางไว้มันก็เก่ามันก็เสียเท่ากับ ไม่มีประโยชน์อะไรในโลกนี้เลย อะไรที่มันมากเกินไป ก็ถวายต่อไปมอบให้สิ่งวัดวาอารามต่างๆที่ยังขาดแคลนอีกเยอะแยะไปหมดโยม แต่มาก็ส่งนี่โยมหมอนบางเสื่อบางของใช้เยอะแยะผ้าเพื่อ ใครมาขอแต่มาก็ วัดวาอารามต่างๆหน่วยราชการอะไรก็มาก็เอาไปส่งไป ยิ่งช่วงโควิดเนี่ย ผ้าขาวโยมแทบโละหมดเลยนะโยมตอนนั้นเราไปทำหน้ากากอนามัยกันเนาะตามโรงพยาบาลตามขาดแคลนกันมากเพราะเป็นผ้ามัสลินเป็นผ้าเกรดเอ มันเป็นเหมือนผ้าฝ้ายเกรดเอเนี่ย คุณภาพดี ก็ส่งไป ให้ญาติโยมเย็บถวาย ตามโรงพยาบาลถ้าเป็นพวกผ้าของสีผ้าก็ถวายพระนะ อะไรที่ช่วยกันได้ ทำไปแล้วเนี่ยเกิดความสุขสงบเกิดความสบายใจ ก็ทำไป อย่าให้เดือดเนื้อร้อนใจอย่าให้ทำเกิน อย่าทำอะไรเกินบารมีตนเองหรือกำลังใจตัวเอง ถ้าเกินเมื่อไหร่เนี่ย มันจะเสียดายอะไรอาวรณ์ มันคิดไปแล้วไปทำไปก็มันจะได้บุญไหมเนาะ ท่านอยากไปทำอะไรอะไรก็คิดไป เศร้าหมอง ทานนั้นเศร้าหมองนะโยม ทีนี้เวลาเราจะได้ทาน อานิสงส์ของทาน ในชาติต่อไปแล้วก็เศร้าหมองโยมไปจะได้มาก็ยากเย็นเข็ญใจได้มาแล้วก็เศร้าหมองห่วงกังวลวิตกกังวลต่างๆนานากลัวมันจะสิ้นไปจะหมดไปจะสิ้นเปลืองไปอะไรไปก็ ทำไม่ได้ กำลังบารมีเราจริงๆเนี่ยสามารถที่จะ สามารถรับประทานอาหารที่มันดีๆได้ แต่ก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะนานๆครั้ง แต่ไม่เอาเลยโยม ไม่เอาเลยแต่มาอ่านกฎแห่งกรรม โยมยายคนหนึ่งขายที่ดินได้เป็นร้อยล้านโยมไม่กล้านั่งแท็กซี่โยมเสียดายเงิน นั่งรถเมล์ ที่ดินในกรุงเทพแพงเนาะ กลัวเงินจะหมดบอก มีเงิน100 ล้าน อยู่เท่ากับคนจนเลย แต่ว่าเงินนั้นเนี่ยทานนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ ความสุข กับคุณยายนั้นเลยในชาติปัจจุบันนี้ ความเป็นอยู่ก็ยังแร้นแค้นเหมือนเดิมเห็นไหมโยมเพราะฉะนั้นวัดไม่ได้นะโยม บางคนก็มีเงินเยอะแยะไม่ได้จะอยู่สุขสบายนะ มันอยู่ที่วาสนาบารมีว่าคุณมีบารมีจะ ใช้เงินไม่มีมากแต่คุณจะมีอำนาจในการใช้เงินสิ่งเหล่านั้นไหมอีก มันก็แล้วแต่ที่ว่าเราอธิษฐานบารมีมาการทำทานของเราขณะทำพูดรับหลายๆองค์ประกอบหลายๆปัจจัย ที่จะมาเกื้อหนุน อาตมาถามว่าในใจอาตมานะ สมมติว่าอาตมามีเงิน สัก100 บาท อาตมาสามารถทำบุญได้ประมาณ70 บาท เก็บไว้สัก30 เอาพอทานข้าวได้มื้อหนึ่งไม่เป็นไร ต่อมื้อหนึ่งนะสมมติมื้อหนึ่งมี100 30 บาทพออะไรทานได้ก็ทานไป อันนี้ก็ทำทานไป เมื่อกลางวันมี100ทำได้คือกำลังใจเนี่ยมันทำได้ขนาดนั้นเอง มีความรู้สึกแค่นี้เราพออยู่ได้แต่เราก็ทำเผื่อคนอื่น คิดว่าคนอื่นหิวเหมือนเรา เราจะทำยังไงเห็นคนขายของ ข้างถนนบางข้างบอกเฮ้ยถ้าเป็นเราไปขายของอย่างนั้น ชาติใดชาติหนึ่ง มีคนมาช่วยเราซื้อเนี่ยเราจะมีความสุขไหมโอ้คงน่าจะมีความสุขไอ้เงินแค่200 บาทเนี่ย แต่เขาจะช่วยชีวิตเขาทั้งชีวิตทั้งครอบครัวเนี่ย อาจจะมาว่าคุ้มนะโยม คุ้มมาก อันนี้มันอยู่ที่แต่ละคนแล้วแต่ความคิดนะบางคนก็โอ๊ยจะโดนหลอกลวงไหมขอตรงกันบอกโอ้ยโยม ถ้าโยมคิดอย่างนั้นเนี่ยโยมก็คงไม่ได้ทำเนี่ยไอ้เรื่องหลอกลวงนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของเราหน้าที่ของเราคือเราทำทานเมื่อเขาร้องขอมาเขาแสดงการพฤติกรรมว่าเป็นขอทานมาอย่างเนี้ย ยังไงเราก็ได้อานิสงส์อยู่แล้ว ส่วนเขาเอาเงินนั้นไปหลอกลวงหรือว่าไปเป็นมั่งมีเขามั่งมีมีเงินเยอะแยะไงก็ตามแต่เงินจากการขอทานนะโยม ทรัพย์นั้นได้จากการขอทานนะ มันไม่มีค่าอะไร สำหรับคนนั้นไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติไม่มีเกียรติยศไม่มีอะไรเลยนะ เขาให้เพราะว่าเห็นความแรงแค้นถึงเขาจะสะสมมีเงินเป็นแสนเป็นล้าน มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเป็นหน้าที่ของเขา เงินขอทานมีเงินเป็นล้านโยม ไอ้เราไม่มีเป็นล้านแต่เรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะเราไม่ได้ขอใครนะ มันต่างกันนะโยม จิตใจมันต่างกันนะโยม อันนี้ต้องเข้าใจไหมโอ้มีมากกับเราโยมจะเอาจิตใจที่สูงส่งไปเปรียบกับจิตใจของคนขอทานไม่ได้นะโยม ไม่ได้คนละเรื่องเพราะขอทานมันอาจจะไม่ได้ทำบุญสุนทานไม่มีศีลเรายังไม่มีโอกาสมีศีลมีอะไรเพราะเขาโกหกมาแล้วหรือว่าอาจจะหลอกลวงอีกหลายๆกรณีก็ได้โยม เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไป ตัดสินใจสิ่งที่เราเห็นอย่างเดียว มันต้องดูกันนานๆพิจารณานาน ฝ่าเราจะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีนะ ยิ่งเรื่องทานบารมีนี่ไม่ใช่ของทำกันง่ายๆนะโยม ต้องบอก บ่มจิตใจกันแต่มาต้องสมัยเป็นโยมแต่มาตั้งใจยังไงรู้ไหม หนึ่งเช้ามาต้องสวดมนต์ สองเช้ามาต้องใส่บาตร เย็นมาสวดมนต์ เข้าวัดถวายน้ำปานะ เข้าวัดทีไรถวายน้ำปานะทุกครั้ง อาตมาจะเข้าตอนเย็นที่ต้องเย็นต้องไปทุกครั้งก็มีเฮียบอยมีโซดา มีโกโก้มั่งอะไรมั่ง ชงไปมั่งไม่ชงไปมั่งก็แล้วแต่ อะไรที่ทำได้ก็คือ ทำ ไม่เกิน ไม่เกินความสามารถของเรานะก็ทำเฮ้ยนี่คือตั้งใจ เขาเรียกตั้งจิตอธิษฐาน เห็นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีทำอย่างนี้นางวิสาขาทำอย่างนี้เราก็อยากทำแบบท่านมั่งถึงเราจะมีน้อยก็ทำน้อยๆ แต่ปฏิปทาโยม สม่ำเสมอ สม่ำเสมอไม่ เรียกว่าไม่ทอดทุระในการสร้างความดีเลย ให้พวกเราลองมาคิดดูว่าจิตใจเราเนี่ย พอทำอะไรได้ไหม หยอดกระปุกได้ไหมโยม เอา10 บาทเป็นเหรียญเนี่ย โยมคิดว่ามันง่ายหยอดที่บ้านนะโยมสวดมนต์หยอด10 บาทสวดมนต์ทุกวันแผ่เมตตา ตอนเย็นก็หยอด10 บาท10 บาท ใครสามารถอธิษฐานว่าจะทำได้ตลอดชีวิต <coughs> ใครกล้ามั่งโยม ใครกล้ามั่ง ถึงเราจะมีเงินเยอะแยะเห็นว่า10 บาทมันน้อยแต่ไอ้ความสม่ำเสมอเลยสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ย มันไม่ง่ายนะโยม มันยิ่งใหญ่นะโยม คำว่าตลอดชีวิตถ้าเราคิดว่าโอ้เราอยู่อีกนาน80นู่นโอ้โห คงจะยาก แต่ถ้าตลอดชีวิตของเราแค่วันเดียว ไม่รู้พรุ่งนี้ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะตลอดชีวิตของเราคือ1 วัน คนไหนจะมีกำลังใจคนไหนจะมีความรู้สึกว่ามันทำง่ายกันโยม คนที่มีธรรมะ คิดว่าชีวิตเราแค่1 วัน อันนี้ทำง่าย แต่คิดโอ้ยอีกนาน ทำไมทำ10 บาทก็ทำไปเลยสิ300 บาท เดือนหนึ่ง นึกว่ามันง่ายนะโยม ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะอะไรคิดว่ามันโอ้สิ่งที่มันง่ายๆที่อะไรที่มันสม่ำเสมอความดีเนี่ยกิเลส อวิชชา มันก็ขวางนะโยมพยายามมารขวางไม่ให้เราทำรู้ว่าทำสิ่งเหล่านี้แล้ว จิตใจเราจะดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆจะชนะมัน ชนะความโลภ มันก็ขัดขวางเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก ทำมาแล้ว เดือน2 เดือน ยังไม่เห็นมีอะไรเลยปีนึงก็ไม่เห็นมีอะไรเลยโยม บางอย่างนี่โยมน้ำหนึ่งหยดโยมหยดไปสิ ทีละหยดละหยดมันจะได้เท่าไหร่นะ วันละหยด มันก็ได้นิดเดียวนะ30 หยดมันจะได้เท่าไหร่นะ ปีหนึ่งทำไมกี่หยดเองมันยังไม่เต็มแก้วเลย จะดื่มให้มันชื่นใจได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้ จนทำให้ตรงนั้นมันมีความรู้สึกว่าใจของเรานี่มัน ชุ่มชื้น ชุ่มชื่นด้วยจิตความเบิกบานด้วยทานของเรานี่แหละ อันนี้สำคัญมากนะโยม งั้นเราไปคิดดูว่า เวลาของเราแค่1 วันกับ1 คืน เราควรมีอะไรเป็นที่พึ่งจะเอาทานบารมีเป็นที่พึ่ง เอาศีลสมาธิปัญญาในขณะทานบารมียังเป็นกรรมฐานได้เลยโยม กรรมฐาน40 กองไหม ก็ยังมีทานบารมีระลึกถึงทานที่เราเสียสละเป็นอารมณ์ แต่ถ้าเราไม่เคยทำระลึกได้ไหมโยม ระลึกไม่ได้นะ อย่างอาตมาเคยทำมาเนี่ย ทำมา พระใส่บาตรมา7รูปโอเคอาหารก็กลับ1องค์ที่เหลือก็เป็นขนมไป ทุกองค์เท่ากันมา10มากี่รูปก็ตามที่เดินบิณฑบาตอาตมาก็จะใส่ทุกองค์ ไม่ใส่ข้าวเปล่า อย่างน้อยก็มีขนม1ถุง นี่คือเจตนา มีความรู้สึกว่า ถ้าเราเป็นพระองค์สุดท้ายเขาฉันอาหารตกบาตร <coughs> เขาจะได้อะไรฉัน เขาก็มีอะไรฉัน ไอ้ความคิดต่างๆอย่างนี้โยมมัน คิดไม่เหมือนกัน แล้วแต่จิตเนี่ยได้อบรมมาอย่างไรมีสติปัญญาระดับไหน อันนี้สำคัญนะ ให้เราเนี่ยพยายามพินิจพิจารณา ตัวเราเองให้มากๆว่าชีวิตเราอยู่อีกไม่นานนะโยมเราต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏอันยาวไกล เสบียง บุญกุศลเป็นเสบียง ที่เราทำให้เราเดินทางด้วยความ ไม่ลำบากเหมือนเราจะเดินทางในโลกเนี่ยโยมต้องไม่มีเสบียงไม่มีปัจจัยโยมจะเดินทางได้ไหมล่ะ ไม่ได้นะ โลกจากนี้ไปก็เหมือนกัน ก็ต้องมีเสบียงบุญโยม ที่เราจะต้องสะสมไว้ เป็นต้นทุนของชีวิตเกิดชนะฉันได้ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องจะไม่มีกับพวกเรา เพราะทานบารมีของเราได้ทำได้เต็มความสมบูรณ์หรือว่าเต็มที่หรือเต็มเปี่ยม ในจิตใจของทุกคนเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้